เราไม่ควรซื้อประกันชีวิต ถ้าเราไม่รู้ข้อดีข้อเสียของมันเลย หรือแม้แต่มีคนมาแนะนำแล้วเราก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้เราจะซื้อไปทำไม ให้หยุด แล้วก็ถามตัวเองว่ามันตอบโจทย์กับเราหรือเปล่า ถ้าเราหนึ่งเราตอบคำถามตัวเองได้ว่าหนึ่งเราไม่ได้กังวลอะไรเลย ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ สอง มาคิดถามตัวเองสิว่า มีอะไรที่มันจะต้องซื้อไหม มันมีความเสี่ยงที่จะต้องบริหารไหม อย่างเช่น เรากังวลเรื่องอะไรไหม เอ่อ เรากลัวหรือเปล่าว่า อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นในชีวิต มันมีความเสี่ยงหลังจากเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั้นไหม สอง เรากลัวว่า อืม ชีวิตเนี้ยคือทั้งชีวิตอ่ะ คนที่จะต้องดูแลก็มีมากมาย แล้ว ก่อนเขาไหม เขาจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า เป็นสิ่งที่เรายังต้องกังวล หนี้สินก็ยังมีอะไรต่างๆ ก็ยังต้องมีภาระที่จะต้องทำ เรากังวลจุดนี้ไหม หรือถ้าเราไม่ได้กลัวก็จบ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ดังนั้น เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนคนไหน สาม เรากลัวไหมว่าสุขภาพของเรามันจะ แย่ลง เราไม่แต่เราเป็นภาระของสังคม เป็นภาระของครอบครัว เป็นภาระของลูกหลาน เราดูแลตัวเองมากพอหรือยัง แก่ไปหรือนอนติดเตียงอยู่ๆอ่ะ แต่ว่าเกิดความทุกข์ทำอะไรก็ไม่ได้ เงินก็ไม่มี เรากลัวไหมตรงจุดนี้ หรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันตอบโจทย์ของเราได้ไหม ถ้าเรากลัว โอเค ค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่า แล้วเรากลัวอะไรล่ะ เลือกให้ดี ถ้าเรากลัวแค่อุบัติเหตุ เราก็ซื้อแค่ประกันอุบัติเหตุ แต่แล้วถ้าเรากลัวโรคร้ายแรง เราก็ไปซื้อโรคร้ายแรงมา อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือเรากลัวว่า เผื่อเราเป็นอะไรไป มันไม่คุ้มค่ากับการที่เราจากไป เพราะว่ามันจะทิ้งภาระให้กับลูกหลานหรือคนข้างหลัง เราก็อาจจะมองถึงว่า เราจะมีมรดกหรืออะไรต่างๆ ไว้ให้ลูกหลานของเราไหม มีอะไรที่พอจะเป็นตัวที่โอนย้ายความเสี่ยงเมื่อเราไม่สามารถทำงานได้ตรงนี้แทนเราไหม หรือแม้แต่ตอนนี้ทำงานได้แบบเยอะมากเลย เงินเยอะมาก เงินรายวันเนี่ยทำงานได้วันละหมื่นวันละหมื่น แต่อยู่มาวันหนึ่งป่วยต้องนอนโรงพยาบาล แค่นั้น เกิดเหตุอะไรขึ้น แปลว่านอนโรงพยาบาลสิบวัน รายได้หายไปแสนหนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วมันมีวิธีไหมที่ก็แค่นอนโรงพยาบาลเนี่ยฉันยังไม่ได้จากไปจากโลกนี้หรอก แต่ มันขาดรายได้ มีอะไรไหมที่จะพอช่วยได้ ลองหาวิธีแบบนั้น ซึ่งแต่ละอย่างมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกัน ให้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย แล้วค่อยตัดสินใจ เพราะว่าการซื้อประกันชีวิตหนึ่งเล่ม เราจะต้องรักมันเหมือนเป็นตัวของเราเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราซื้อโดยที่ไม่รักถามว่า มันคุ้มครองไหมมันคุ้มครองชีวิตแหละ แต่เราจะไม่เห็นคุณค่าของมัน เราจะไม่หยิบมันออกมา และมันมีเหตุเกิดขึ้นก็คือมีน้องคนหนึ่งซื้อประกันชีวิต ซื้อไว้คุ้มครองแล้วอะไรแล้วทุกอย่าง เสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร ซื้อไปก็ทิ้งไว้ เพราะว่าฉันคิดว่าประกันชีวิตนี้ฉันสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ นั่นคือประโยชน์ที่เขาคิดอยู่เสมอ เหตุการณ์ผ่านไปเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็เออไปรักษาเข้าโรงพยาบาลนั่นนู่นนี่ปกติจนหายดีหนึ่งเดือนผ่านไปเพิ่งมาคิด ฉันมีประกันชีวิตทำไมฉันไม่ไปเคลมประกัน แต่ณตอนนั้นคือมันไม่ได้แล้วไงประกันชีวิตอะใช่ไหมเพราะว่ามันเลยมาสองเดือนแล้วสามเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็จะต้องรู้อีกว่าไอ้ตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นตอนไหนอะไรยังไง มันเคลมได้ตอนไหน ถ้ามันเลยระยะเวลามันก็ไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะต้องศึกษาให้ดี ให้เรารักมันเหมือนที่เรารักเงิน โอเคนะ ซื้อให้ได้ประโยชน์ ให้รู้ว่าทำไม เราถึงต้องซื้อมันทำไมเราถึงต้องมีมันทำไมเราถึงต้องโอนความเสี่ยงออกไปจากตัวเรา